ดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาหาหมอค่ะ แต่ก็เมื่อสักครู่นี้ไปพบคุณหมอแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแต่ก็ เออจะมาหาข้าวทาน อ๋อ ที่มาหาหมอนะลืมบอกไป พอดีว่า วันก่อนไป เมื่อวันพฤหัสอะไป หาของกินที่รุ่งเจริญ ตรงรุ่งเจริญมื้อเย็นแล้วล่ะ แล้วเสร็จแล้ว ปรากฏว่าพอลงรถน่ะ ขาตุ๊กตาไปโดนท่อไอเสียของรถ เป็นท่อไอเสียของมอเตอร์ไซค์ โอ้ยวันนั้นน่ะร้องจากเลย สุดท้ายก็คือนั่นแหละค่ะ ก็ปล่อยให้ ให้ให้แผลเขาสมานของเขาเองน่ะ มันก็เป็นพองเป็นตุ่มน้ำพองใช่ไหมคะ ก็จนมาถึงวันอาทิตย์น่ะ แผลมันก็ได้แตกไป พอแผลแตกไปใช่ไหมคะ ตุ๊กตาก็ไม่ค่อยได้ ก็เหมือนแบบไม่ได้ใส่ใจหรืออะไรก็ประมาณนั้นแหละ มันก็เลยเกิดอาการบวม เกิดอาการบวม เนี่ยมาหาหมอที่โรงพยาบาลเปาโลค่ะ ก็ต้องมาหาหมอให้คุณหมอ ช่วย ช่วยรักษา <laughs> เพราะว่ามันแดงอ่ะ มันแดงมันปวดอะค่ะ เนี่ย มาถึงโรงพยาบาลแล้วก็พบคุณหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เออ ลองมา ลองมาทำคลิปเดี๋ยวจะไปหาข้าวทานนี่ค่ะ หน้าโรงพยาบาล นี่นี่คือด้านหนึ่งของโรงพยาบาลใช่ไหมคะโรงพยาบาลแล้วฟากฝั่งถนนข้างนู้นนะคะ ก็จะมีของกินเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ร้านค้าเพียบเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านค้าไปจนถึงนู่น คราวนี้เราจะทานอะไรดี เดี๋ยวตุ๊กตาข้ามฝั่งไป ข้ามฝั่งจากโรงพยาบาลไปนะคะ จริงๆแล้วอะ อยากพาเพื่อนๆมา โทษนะคะ อยากพาเพื่อนๆมาเอ่อไหว้พระ กราบพระที่ตรงหน้าตรงนี้ หน้าโรงพยาบาล ขอพรท่านสักหน่อยดีไหมคะ นี่ค่ะ แต่เดี๋ยวตุ๊กตาไม่ได้เอาขากล้องมาค่ะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวกราบท่านนิดนึง นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นคาถา ไม่รู้ว่า เอ่อไม่ได้ดูมุมกล้องนะคะ นี่ค่ะ คาถาพญาวชิรปราการนะคะ เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ซึ่งจะมีคาถาท่องอยู่ก็คือเป็นคาถาบูชานะคะ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็ ท่องนะโมสามจบนะคะ แล้วก็อาราธนาว่าอาธาธนาดวงพระวิญญาณ โอมสิโนราชาเทวะชยตุภะวัง สัพพศัตรูวินาศสันติ นะคะ แล้วก็ก็ถวายพวกเครื่องสักการะนะ แล้วเราก็ท่องคำว่าโอมสิโนราชาเทวะนะมามิหัง สาธุนะคะ เนี่ยค่ะ องค์ท่านตรงนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็แต่ก็ไอ้นี่อยู่นะคะ แต่ก็ถือว่าเออ องค์ท่านนี่ก็เป็นองค์ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้ศัตรูพ่ายไปจากตัวเรา นี่ก็มีคนมาถวายไก่นะคะ ก็เยอะเหมือนกัน ไม่รู้ กล้องเราเป็นยังไงเนี่ยขอชมกล้องหน่อย นะคะนี่ นะคะก็จะเป็นด้านข้าง และด้านหน้า ด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย ด้านหน้าแล้วก็อีกด้านข้างด้านหนึ่ง ด้านข้างด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านนี้ ทางขึ้นทางลง นะคะ จื้อ ตุ๊กตามาอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะด้านหลังเนี่ยตุ๊กตากำลัง ทำให้ดูตรงรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดินรอบๆนี้ ก็มาจบที่ตรงนี้ นะคะ ชื่อ นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว เราเอ่อ ถวายถ้าเสร็จแล้วเราก็ไปหาข้าวทานที่ด้านโน้นนะคะ จะอยู่ตรงข้ามด้านนู้น โอเคนะคะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ